สวัสดีครับพี่เอ
สวัสดีครับพี่ปอง
พี่เอ ถ้างั้นเล่าเรื่องนี้ให้เราฟังหน่อย ประสบการณ์ของเพื่อนเหตุการณ์เกิดขึ้นณโรงแรมหนึ่งในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน
ครับ
ห้าศูนย์สี่ โรงแรมผีคืออะไรครับ
ครับพี่ปองครับ อ่าประสบการณ์เรื่องนี้เนี่ยเป็นของเพื่อนที่เรียนปอโทด้วยกันกับผมเนี่ยครับ
อือฮึ
เป็นเพื่อนรุ่นน้องอะนะครับ
ครับ
อ่าผมสมมุติชื่อเขาว่าชื่อน้องไอซ์กันละกัน
อือฮึ
เอ่อน้องไอซ์เนี่ยเขาเป็นข้าราชการนะครับ ทำงานอยู่ใน กรมหนึ่งของกระทรวงอุตสาหกรรม ทีเนี้ยกรมนี้เนี่ยเขาก็จะมีการจัดสัมมนาออกไปตามต่างจังหวัดในที่ต่างๆเนี่ยครับพี่ปอง ไปพบผู้ประกอบการไปคุยกับทางอุตสาหกรรมจังหวัดหรืออะไรเงี้ยที่ที่เขาจะจัดเป็นบูธสัมมนาเรื่องของการการพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อประมาณสัก หกปีที่แล้วเนี่ยครับ อ่าทาง ฮัลโหลครับพี่ปองครับ
อือฮึ
มัน สัญญาณมันกุ๊กกักกุ๊กกักกลับมา
อ่ะ จริงอะแต่แต่ผมมาได้ยินเสียงพี่เอชัดเลยนะ
อ๋อชัดใช่ไหมครับโอเคครับ
อ่าเดี๋ยวตอนนี้พี่เอ็มพี่เอ็มเข้ามาช่วยดูให้แล้วครับ อือฮึ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูนะแต่ว่าของผมได้ยินเสียงพี่เอชัดครับ
โอเคครับต่อนะครับเมื่อ
เชิญครับ
ได้ครับ เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้วเนี่ยหน่วยงานเขาก็จัดสัมมนา ไปที่จังหวัดหนึ่งทางภาคอีสานเนี่ยนะครับ ก็เขาก็จะมีการไปจองที่พักที่โรงแรมให้โรงแรมแห่งหนึ่ง ก็ทางหน่วยงานเนี่ยจะเป็นคนบุ๊กที่พักเอาไว้ให้ทั้งหมดนะครับก็ไปกันหลายๆคนอย่างเงี้ย ก็พอไปถึงปุ๊บก็เช็คอินอะไรก็เข้าห้องอะไรเรียบร้อยใช่ไหมครับ ก็กลางวันเขาก็ทำงานของเขาไปสัมมนาไปคุยกับผู้ประกอบการอะไรไป จนกระทั่งพอเสร็จงานในช่วงเย็น ก็ไปกินข้องกินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วก็กลับขึ้นมาที่ห้องพักที่โรงแรมเนี่ยครับ อ่า วันที่เขาไปพักวันนั้นเนี่ยเขาได้พักกันอยู่ในชั้นห้าทั้งหมด นะครับก็จะมีหลายๆห้องนะครับ ทีนี้ พอเย็นวันนั้นเนี่ยพอหลังจากกินข้าวอะไรกันเสร็จปุ๊บทุกคนเนี่ย
อืม
ที่เป็นเพื่อนสนิทกันในกลุ่มเขาจะมีทั้งหมดหกคน
ครับ
ก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่ห้องของพี่คนหนึ่งนะครับเป็นห้องห้าศูนย์สี่
อืม
อ่ะก็มารวมตัวกันในห้องนี้ อ่าผมอธิบายลักษณะห้องนิดนึงนะครับ ก็คือพอเปิดประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยขวามือมันจะเป็นห้องน้ำก่อน
อืม
นะฮะถัดจากห้องน้ำเข้าไปข้างในก็จะมีเตียงเป็นเตียงคู่สองเตียงนะครับ อ่าตรงข้ามกับเตียงเนี่ยมันก็จะเป็นชั้นวางทีวีอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ถัดไปทางด้านมุมขวาสุดเนี่ยมันจะเป็น มันจะเป็นกระจกบานใหญ่ๆกระจกหน้าต่างครับพี่ป๋อง
อืม
บานใหญ่ๆ อ่าแล้วก็ เขาก็จะเปิดม่านไว้เพราะว่าเขาอยู่ชั้นห้ามองลงไปชมวิวมันก็จะสวย
ครับ
นะครับ โอเควันนั้นก็หกคนเนี่ยก็เข้ามาในห้องนี้พอเข้ามาปุ๊บเขาก็อ่ามีการย้ายเตียงขยับออกแล้วก็เปิดพื้นที่ตรงกลาง
อืม
เสร็จแล้วเขาก็นั่งล้อมวง ทำกิจกรรมนับเลขกันครับพี่ป๋อง
ครับ
อ่าก็ <laughs> ตามภาษาเพื่อนๆสนิทกันไปต่างจังหวัดก็
อืม ครับ
มีกิจกรรมร่วมกันนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ก็นั่งกันอยู่ทั้งหมดหกคนแล้วนี่มันก็จะมีอยู่คนหนึ่งที่นั่งหันหลังให้ให้กระจกอะฮะกระจกที่เป็นหน้าต่าง ส่วนอีกห้าคนก็นั่งล้อมวงเขาก็จะมองเห็นเห็นทางด้านกระจกใช่ไหมครับ
ครับ
ก็นั่งนับเลขทำกิจกรรมกันไปเพลินๆคุยกันไปสนุกสนานกันไปเนี่ย จนกระทั่งเวลามันผ่านไปถึงประมาณสักสี่ทุ่มเนี่ยครับพี่ป๋อง
อืม
แล้วจู่ๆเนี่ยเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นครับ มีคนโดดตึกลงมาครับพี่ป๋อง
หือ มีคนโดดตึกมาจากข้างบนเหรอ?
ใช่ครับ
ครับ
มีร่างของคนโดดลงมาแล้วผ่านไอ้ตรงหน้าต่างบานกระจกใหญ่ๆตรงนั้นนะครับ
อืม
คือห้าคนที่นั่งหันหน้าไปทางนั้นเนี่ยเห็นหมดเลย
ครับ
ยกเว้นคนที่นั่งหันหลังให้ให้กระจกเนี่ยจะไม่เห็น
อา
ทีนี้สิ่งที่มันแปลกคืออ่าปกติเนี่ยถ้าเกิดมีคนโดดโดดตึกลงมาแล้วผ่านผ่านตัวกระจกกระจกบานบานกระจกใหญ่
อืม
มันจะต้องผ่านแวบไปด้วยความรวดเร็วใช่ไหมฮะ
ครับ ถูก
แต่ณนาทีนั้นเนี่ยทั้งห้าคนที่นั่งเนี่ยเห็นตรงกันว่า คนที่โดดลงมา
อืม
พอมาถึงตรงบานกระจกเนี่ยมันมีอาการ slow motion ครับพี่ป๋อง
เฮ้ย
ค่อยๆตกค่อยๆเลื่อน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 ลงมา
เออ
และทีนี้พี่ป๋องเวลาคนคนโดดตึกเนี่ยกระโดดออกจากหน้าต่างลงมาเนี่ยเขาก็จะหันหน้าออกออกนอกตัวตึกถูกไหมครับ
อะฮะ
แล้วอาการของคนเนี้ยที่โดดลงมาเนี่ยเป็นผู้หญิงนะฮะที่เขาเห็นเนี่ยเป็นผู้หญิง
ครับ
ผมยาวๆใส่ชุดชุดนอนเป็นเป็นเสื้อสีครีมครีมนวลๆนะฮะ
อือ ๆ
ผู้หญิงคนเนี้ยที่โดดลงมาแล้ว slow motion อยู่ตรงหน้าต่างเนี่ย ตัวเขาอะหันออกไปทางด้านนอกตัวตึก
อืม
แต่เขาเอี้ยวคอหันหน้ากลับมา แล้วมองคนห้าคนที่นั่งดูเขาอยู่อะครับพี่ป๋อง
อืม ครับ
ค่อยๆเคลื่อนผ่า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 นกระจกลงมา แล้วก็วุบหายลงไปข้างล่าง
อืม
โอ้ห้าคนที่ที่มองเห็นก็แบบโอ้ยตกใจ แต่เขาก็ไม่กล้าวิ่งไปดูตรงตรงกระจกอะนะครับ
อืม
เขาก็บอกเฮ้ยคนโดดตึกคนโดดตึก ก็ตกใจกันแล้วก็รีบพากันวิ่งวิ่งลงมาที่ reception ที่ล็อบบี้ข้างล่างอะครับ
ครับ
แล้วก็มาแจ้งกับพนักงานต้อนรับอยู่ข้างล่างว่า น้องน้องคนโดดตึกคนโดดตึกอะไรเงี้ยอ่า น้องพนักงาน reception สองคนเขาก็มองหน้ากัน
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไม่มีนะพี่
อืม
ทั้งห้าหกคนที่วิ่งลงมาก็บอกไม่มีได้ไง เนี่ย พวกพี่เห็นห้าคนเนี่ยเห็นเหมือนกันหมดเลยห้าคนสิบตาเนี่ย มีคนโดดตึกมาจริง ก็ไม่มีพี่เนี่ยพี่ดูสิเขาก็ชี้มือให้ดูไอ้ตรงลาน
อืม ครับ
มันจะเป็นลานจอดรถนะฮะหน้าตึก ก็จะเป็นลานโล่งๆว่างๆอ่ะก็ชี้ให้ดู ปรากฏว่ามันก็ไม่มีอะไรจริงๆพี่ป๋อง
อืม
ไม่มีอะไรเลย ทั้งห้าหกคนนี้ก็เฮ้ย อะไรวะ แสดงว่าที่เนี่ยโรงแรมเนี้ย มันต้องมีอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
อืม
ก็คุยกัน เสร็จแล้วเขาก็เลยไปถามครับ
ครับ
พนักงานสองคนเมื่อกี้ น้อง ที่นี่มันมีอะไรมันเคยมีประวัติมีคนโดดตึกฆ่าตัวตายหรือยังไง
อืม
พยายามจะเค้นถามให้ได้
ครับ
แต่เขาก็ปฏิเสธอย่างเดียวเลยพี่ปอง ไม่มีไม่มีไม่เคยมีอะไรเงี้ย
อืม ๆ ๆ
ไม่ว่าจะถามจะเค้นเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ไม่บอกเขาก็บอกแต่ว่ามันไม่มีอะไร
ครับ
สุดท้ายก็เลยไม่ได้อะไร อ่ะพอไม่ได้อะไรก็แยกย้ายก็กลับขึ้นไปก็เลิกกิจกรรมนับเลขแล้วก็
อืม
ต่างคนก็แยกย้ายกันไปนอนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ผ่านไปสำหรับคืนนั้น คือเอ่อเขาจะต้องพักที่โรงแรมนี้ทั้งหมดสามคืน
อืม
อ่าในการมามาทำงานครั้งนี้นะครับ ก็คืนที่หนึ่งผ่านไปแล้ว พอวันที่สองก็เช้ามาก็ไปทำงานแล้วเขาปกติ พอตกเย็นปุ๊บกินข้าวกินปลาเสร็จ หกคนนี้เอาอีกแล้วพี่ป๋อง
อืม
ไม่เข็ด
ครับ
มาที่ห้องห้าศูนย์สี่อีกแล้วครับ แล้วก็มาเขาเขาคงคิดว่าแบบ วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งอะไรประมาณเนี้ย
อืม ๆ
ก็เลยมารวมตัวกันเหมือนเดิมแล้วก็มาทำกิจกรรมนับเลขกันเหมือนเดิม
ครับ
อยู่ในห้องห้าศูนย์สี่ที่บ้านเนี่ย ก็นั่งนับเลขคุยกันไปเพลินๆ จนกระทั่งเวลาประมาณสักสี่ทุ่มแต่ว่าวันเนี้ยเขาเขาปิดม่านนะครับไอ้ตรงกระจกบานใหญ่เขาปิดม่าน
อืม ครับ
แต่ทีนี้ม่านมันไม่ได้เป็นแบบม่านทึบที่แบบหนาๆอย่างนั้นมันจะเป็นม่านแบบพลิ้วๆหน่อยอะครับพี่ป๋อง
ครับ
คือแสงมันจะออกมาลอดมาจากทางหน้าตึกได้มันก็จะเห็นเป็นเงาลางๆได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะเขาก็นั่งในห้องนี้ จนกระทั่งเวลาสี่ทุ่มเหมือนเดิมพี่ป๋อง
ครับ
ทั้งหกคนเนี่ย ก็เห็นเงาลางๆของคน
อืม
ที่โดดตึกลงมาจากข้างบน แล้วก็มา slow motion อยู่ตรงไอ้ผ้าม่านที่มันปิดเนี่ยเห็นเป็นเงาลางๆนะ
อืม ครับ
มีอาการ slow motion แล้วก็ผ่านวูบหายไปเหมือนเดิม
อืม
คือสรุปว่ามาแล้วมาเหมือนเดิมเวลาเดิมเลยสี่ทุ่ม ทั้งหกคนก็โอ้โห มันมันขนาดนี้เลยเหรอวะ
อืม ครับ
ก็เลยเลิกกิจกรรมไปแล้วก็ย้ายไปนอนกันห้องอื่นนะคือ อ่าทางหน่วยงานเขาจองโรงแรมให้หลายๆห้องก็ไม่ไปแยกกันนอนนะก็ไปนอนรวมกันอยู่ในห้องเดียว
อืม ครับ
นะครับด้วยความกลัวก็โอเคก็ผ่านไปสำหรับคืนที่สอง พอวันที่สามปุ๊บกลางวันก็ทำงานไป
อืม
ตอนกลางคืน หกคนนี้กลับมารวมกันที่ห้องห้าศูนย์สี่เหมือนเดิมครับพี่ป๋อง
อืมครับ
แต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเขาไม่ได้มานับเลขแล้ว เขาตั้งใจมาดูเลยครับ ว่าคืนนี้จะมาอีกไหม
อืม
คือเขามานั่งมานั่งรอดูเลยอ่ะก็ดูซิว่าสี่ทุ่มเนี่ยจะมาไหม
ครับ เออ ๆ ๆ
แต่แล้วด้วยด้วยความอารมณ์แบบกลัวก็กลัวอยากดูก็อยากดูอย่างเงี้ยพี่ป๋องเขาก็ปิดม่าน
อืม
<laughs> ปิดม่านให้มันเห็นแค่แบบสลัวสลัวเป็นเงาลางๆแล้วก็นั่งรอเวลานั่งดูอยู่ปรากฏว่าสี่ทุ่มเป๊ะ
ครับ อืม
มาเหมือนเดิมเลยครับพี่ป๋อง
อืม ครับ
เงาของผู้หญิงคนนั้นน่ะผ่าน slow motion ตรงหน้าต่างวูวูวูแล้วก็แวบหายลงไป
อืม
บทสรุปของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ที่เนี่ยสามคืนเจอเหมือนกันหมดทั้งสามคืน
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยมันไม่ได้คำตอบอะว่า
ครับ
ตกลงมันมันมีอะไรกันแน่ที่เนี่ยนะครับผมถามน้องน้องเขาก็ไม่รู้จะถามใครถามคนแถวนั้นเขาก็ไม่มีใครบอกเงี้ยผมก็สงสัยมากครับพี่ป๋องอ่าน้องไอซ์เนี่ยเขาบอกชื่อโรงแรมนี้ให้ผมมาแล้วล่ะ
อืม
ผมก็เลยเอาชื่อโรงแรมเนี่ยไป search หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
ครับ อืม
แล้วก็เลยไปเจอเรื่องเรื่องหนึ่งที่มีคนเคยมาเล่าไว้ครับ
หือ
แต่แต่ว่าผมสมมุติชื่อคนที่เล่าเนี่ยสมมุติว่าชื่อพี่เสียงกันแล้วกันนะครับ
ครับ
พี่เสียงที่เขามาพิมพ์เล่าไว้ในในอินเทอร์เน็ตที่ผมไป search ข้อมูลเนี่ย
อืม
อ่าเขาไม่ได้บอกชื่อโรงแรมตรงๆหรอกนะครับแต่ว่าเขาก็เล่าไปแล้วแล้วในเรื่องที่เขาเล่าอ่ะผมดูแล้วเอ๊ะมันจังหวัดนี้อ่า location บรรยากาศลักษณะโรงแรมแบบนี้เอ้ยมันน่าจะใช่ที่เดียวกันว่ะ
อืม ครับ อืม
ผมก็เลยหา contact ของพี่เสียงแล้วก็ทักไปถามเขา
ครับ
ก็ถามพี่เรื่องที่พี่เล่าพิมพ์เล่าตรงเนี้ยใช่โรงแรมชื่อนี้ไหม
อืม
พี่เสียงบอกใช่ครับ
ครับ
อ่าพอแกบอกใช่ครับผมก็อุ้ยพี่พี่ช่วยเล่าให้ผมฟังอีกอีกทีนึงได้ไหมขอชัดๆเลยขอละเอียดเลยพี่เสียงบอกได้ครับแล้วต่อไปนี้เป็นเรื่องที่พี่เสียงเล่าให้ผมฟังนะครับ
อืม ๆ
อ่าแต่ว่าผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เคยรู้จักพี่เสียงเป็นการส่วนตัวมาก่อนอันนี้คือทักเข้าไปแล้วก็คุยกันนะครับพี่เสียงเล่าว่าเมื่อประมาณสักแปดปีที่แล้วเนี่ย
ครับ อืมๆ ครับ
เขาได้ไปพักที่โรงแรมนี้ก็ไปกับหน่วยงานเขานี่แหละก็ทางหน่วยงานก็เป็นคนจองให้แล้วก็ได้บุ๊กห้องต่างๆในโรงแรมเนี่ยชั้นห้าเกือบทั้งชั้นเลย
อืม ครับ
นะครับโดยที่พอไปถึงปุ๊บก็เช็คอินใช่ไหมครับเนื่องจากว่าคนที่เข้าไปพักเนี่ยเขาไปเป็นกรุ๊ปใหญ่เขาก็จะไม่ได้มี
อืม
bellboy อะไรขึ้นขึ้นมาส่งที่ห้อง
ครับ
พอเช็คอินที่ล็อบบี้ข้างล่างก็รับกุญแจมาแล้วก็ต่างคนก็ขึ้นไปบนห้องพักของตัวเองอย่างเงี้ยนะครับก็พี่เสียงก็ขึ้นมาห้องพักที่อยู่ชั้นห้าทีนี้พอขึ้นมาเนี่ยในระหว่างที่เขากำลังจะเปิดประตูห้องเข้าไปเนี่ยเขาก็เห็นว่าห้องข้างๆกันเนี่ยก็มีน้องน้องผู้หญิงสองคนที่เป็นที่เป็นเพื่อนร่วมงานเขานี่แหละแล้วก็ได้ห้องพักที่อยู่ข้างๆเขาเนี่ยเขาทำอะไรกุ๊กกักกุ๊กกักอยู่ตรงประตูห้อง
อืม
ไม่ไม่เปิดประตูเข้าไปสักทีพี่เสียงเห็นก็เอ้ยก็เลยเดินเข้าไปถามเออมีอะไรให้ช่วยไหมอย่างเงี้ย
ครับ อืม
น้องเขาบอกเนี่ยพี่ประตูมันมันมันเปิดไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรคีย์การ์ดมันเสียเปล่าไม่รู้ คือ
อืม
เปิดประตูเนี่ยมันต้องใช้คีย์การ์ดไปทาบไปทาบที่ประตูนะฮะแล้วมันก็จะดังตี๊ดใช่ไหมครับแล้วก็จะเปิดเข้าได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยเขาเอาคีย์การ์ดทาบแล้วมันมันไม่มีเสียงดังแล้วมันก็เปิดไม่ได้
ครับ
พี่เสียงก็อ่าไหนไหนพี่ดูซิก็เอาคีย์การ์ดมาลองทาบดูที่ประตู มันก็ไม่มีเสียงไม่มีอะไรพี่ป๋องแล้วก็เปิดไม่ได้จริงๆก็พยายามจะทำเอาคีย์การ์ดของห้องพี่เสียงมาแตะลองดูมันก็ไม่ได้เหมือนกัน
อืม ครับ
พี่เสียงก็เอ๊ะมันเปิดไม่ได้ไว้สงสัยคีย์การ์ดจะเสีย งั้นเดี๋ยวน้องโทรเรียกพนักงานข้างล่างแล้วกันให้เขาขึ้นมาช่วยดูให้ว่าคีย์การ์ดเสียเปล่าอย่างเงี้ย
อืม ครับ
โอเคน้องเขาก็โทรไปตามพนักงานใช่ไหมครับ แต่ว่าโทรไปตามแล้วเนี่ยรอสักพักใหญ่ๆเขาก็ยังไม่มาสักทีเนี่ยครับพี่ป๋อง
อืม
แล้วพี่เสียงก็เลยเอ๊ะทำไมมันนานจังวะทำไงดี
ครับ
เขาก็ไม่รู้เขาคิดยังไงในนาทีนั้นเขาเอาคีย์การ์ดของห้องน้องผู้หญิงเนี่ยพนมมือขึ้นมาแล้วจบขึ้นมาที่หน้าผาก
อืม ครับ
แล้วเขาก็เหมือนกับอธิษฐานในใจนะครับ บอกเออก็สาธุขอให้เปิดได้ทีเถอะมาทำงานนะไม่ได้มาทำอะไร
อืม
ขอให้ได้เข้าพักด้วยเถอะอะไรประมาณนี้อธิษฐานในใจ
ครับ
เสร็จแล้วก็เอาคีย์การ์ดใบเดิมเนี่ย ไปแตะที่ประตูครับ
อืม
มันก็ดังตี๊ด
เออ
แล้วก็เปิดแกรกเข้าไปได้
เออ
พอมันเปิดได้ปุ๊บ น้องผู้หญิงสองคนเขาก็ทำหน้าเหวอพี่ป๋องเฮ้ย
เออ
พี่เสียงทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
พี่เสียงแกก็ก็กลัวว่าน้องสองคนเขาจะกลัวเขาก็เลยพูดกลบเกลื่อนว่าอ๋อ คีย์การ์ดมันคงไม่ดีเมื่อกี้พี่เอามาถูถูเส้นผมเนี่ยให้มันมีไฟฟ้าสถิตเนี่ย
อืม อา
เออมันก็เลยเปิดได้ไม่มีอะไรหรอก
เออ
เข้าไปเถอะเข้าไปเถอะอย่างเงี้ย โอเคน้องผู้หญิงสองคนก็เข้าห้องไป
ครับ
พี่เสียงก็แยกเข้าห้องเขาไปข้างๆกันนะครับ ก็เช็คอินเสร็จเรียบร้อยก็ไม่มีอะไรก็พอวันนั้นตอนเย็นก็ลงไปกินข้าวข้างล่าง
อืม
มันก็จะมีร้านอาหารที่อยู่ตรงตรงข้ามโรงแรมเนี่ยแหละครับข้างล่าง ก็ไปนั่งกินกับเพื่อนคือเขาจะมีเพื่อนรูมเมทที่นอนห้องเดียวกันนะครับ ก็นั่งกินคุยกันไปมีดื่มบ้างนิดหน่อยอย่างเงี้ยครับพี่ป๋อง
อืม
จนประมาณสักสี่ทุ่ม
ครับ
พี่เสียงเขาก็เลยบอกเพื่อนว่าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอตัวเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยตามขึ้นไปแล้วกันนะ
อืม
อ่าเหนื่อยละง่วงละอะไรประมาณเนี้ย ก็โอเคเขาก็เลยกลับขึ้นมาบนห้องก่อน
ครับ
นะครับ กลับบนห้องปุ๊บเขาก็ เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำใช่ไหมครับแต่นี้ในระหว่างอาบน้ำเขาก็เอามือถือเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เปิดเพลงฟังไปด้วยในระหว่างอาบน้ำก็เปิดเพลงฟังกำลังอาบน้ำไปเนี่ยสักพักหนึ่ง
อืม
ได้ยินเสียงคนเปิดประตูห้องแกรก
อืม
อ่าเสียงคนเดินเข้ามาแล้วก็ปิดประตูตึง แล้วก็เสียงคนเดินอยู่ในห้องอะครับพี่ป๋อง
ครับ
ค้นตู้เปิดตรงเปิดตู้อะไรเงี้ยเป็นเสียงปกติเลย พี่เสียงก็อ๋อสงสัยเพื่อนรูมเมทกลับขึ้นมาแล้ว
อืม
เขาก็ไม่ได้คิดอะไรเขาก็อาบน้ำต่อไปใช่ไหมครับ พอสักพักหนึ่งปรากฏว่าโทรศัพท์เขามีสายเข้าครับ
อืม
คือเนื่องจากเข้ามือถือเข้าไปในห้องน้ำใช่ไหมเปิดฟังเพลงอยู่พอมันมีสายเข้าปุ๊บเขาก็เลยเดินมากดรับ
ครับ
ปรากฏว่าเป็นเพื่อนรูมเมทเขาอะโทรมา
อืม
แล้วบอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวกำลังจะขึ้นไปแล้วเอาอะไรเปล่า พี่เสียงแกก็อึ้งไปนิดนึง เฮ้ย
อืม
แล้วไอ้ที่อยู่ในห้องนี่ใครวะ
ครับ
เขาก็อึ้งอ่ะแต่เขาก็บอกเพื่อนว่าอ๋อไม่ไม่ไม่เอาอะไรไม่เอาอะไรมาเลยมาเลยอย่างเงี้ย ทีนี้พี่เสียงเอาละเว้ย มันมันมันไม่ค่อยดีแล้วเนี่ยข้างนอกนี่คืออะไร
อืม
เขาก็เลย นุ่งผ้าเช็ดตัว
ครับ
แล้วก็เปิดประตูห้องน้ำแล้ว ค่อยๆย่องออกมาพี่ป๋องย่อง
อืม
ออกมาจากห้องน้ำเพื่อจะดูว่าในห้องมันมีอะไรใครเข้ามา
ครับ
ปรากฏว่าในห้องเนี่ยคือเขาปิดไฟข้างบนนะฮะแต่ว่าเขาจะเปิดโคมไฟหัวเตียงไว้หลอดหนึ่ง
อืม
ที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างเตียงสองเตียงนะครับ
ครับ
แล้วไอ้ตรงข้างๆโคมไฟที่เขาเปิดไว้เนี่ย เขาเห็นมันมีเหมือนเป็นกลุ่มควันสีเทาๆอ่ะพี่ป๋อง
อืมครับ
แต่กลุ่มควันจะเป็นรูปร่างเป็นรูปร่างคนนะครับ และยืนอยู่ข้างๆโคมไฟนั่นนะ พอพี่เสียงเปิดประตูห้องน้ำมาแล้วเจอกลุ่มควันที่เป็นรูปร่างคนยืนอยู่เนี่ยโอ้โหเขาเขาช็อกเลยฮะ
อืม
เขาสตันไป
ครับ
แล้วสักพักกลุ่มควันเนี่ยก็ค่อยๆจาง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 แล้วก็หายไปครับ ต่อหน้าต่อตาพี่เสียงตรงนั้น
อืม
พี่เสียงเขาก็โอ้โหใจตกไปอยู่ตะตุ่มอ่ะ แล้วก็แบบยืนอึ้งทำอะไรไม่ถูกอยู่อ่ะพี่ป๋อง
ครับ
กำลังคิดว่าจะทำยังไงดีจะออกไปข้างนอกก็ ก็ยังไม่ได้แต่งตัวเนี่ยยังยังนุ่งผ้าเช็ดตัวอยู่ คือทำอะไรไม่ถูกระหว่างที่ตัดสินใจว่าจะทำยังไงดีอยู่เนี่ย
อืม
เสียงประตูห้องมันก็เปิดแกรก
ครับ
แล้วก็มีคนเดินเข้ามา ปรากฏว่าเป็นเพื่อนรูมเมทเขากลับขึ้นมาครับ
อืม
พี่เสียงก็โอ้ยโล่งใจเพื่อนมาแล้ว ทีนี้ยังไม่ทันจะถามอะไร เพื่อนเขาก็ถามมาก่อนครับ บอกเอ้ยเมื่อกี้อยู่กับใครป้าเอาตอนที่โทรขึ้นมา
อืม
พี่เสียงบอกอ้าว ทำไมอ่ะ
อืม
เพื่อนบอกก็เนี่ยโทรมามันมีเสียงอืออืออือตลอดเลย
อืม
พี่เสียงก็หุย ใจใจก็จะใจเต้นตุบๆว่าเฮ้ยมันมีอะไรแต่ว่าก็พูดกลบเกลื่อนไป
อืม
ก็บอกไม่เป็นไรอาจจะเป็นสายซ้อนมั่งสัญญาณมันแทรกอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มีอะไรอยู่คนเดียวเนี่ยจะอยู่กับใครล่ะ ก็โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรใช่ไหมครับจากนั้นก็เพื่อนเขาก็เข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบน้ำแล้วก็ทั้งคู่ก็นอนหลับไป คืนนั้นก็หลับไปครับหลับยาวเลย
อืม
จนกระทั่งประมาณสักตีสี่เนี่ยครับพี่ป๋อง
ครับ
ได้ยินเสียงกรี๊ดดังมาจากห้องข้างๆเสียงผู้หญิงกรี๊ดเสียงดังลั่นเลย
อืม
พี่เสียงก็ตกใจกับเพื่อนก็ตกใจตื่นขึ้นมาเฮ้ยอะไรวะแล้วก็รีบเปิดประตูออกไปดูฮะ พอเปิดประตูไปดูปุ๊บก็เห็นน้องผู้หญิงที่อยู่ห้องข้างๆอ่ะ มาเต้นเล่าๆอยู่อยู่หน้าห้องอะครับแล้วก็กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันอยู่สองคนอ่ะ
อืม ครับ
พี่เสียงก็เป็นไรเป็นไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นตอนนี้คนอื่นๆที่พักในฟลอร์ชั้นห้าเนี่ยก็เริ่มเปิดประตูออกมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหม
อืม
น้องก็กรี๊ดกรี๊ดแล้วก็ร้องไห้พูดพูดไม่รู้เรื่องอ่ะ จนกระทั่งเข้าไปปลอบใจกันอยู่พักใหญ่เขาก็เริ่มสงบสติอารมณ์ได้ เขาก็เลยเล่าให้พี่เสียงฟังว่า เนี่ยเมื่อกี้เขาตื่นมา
อืม
จะมาเข้าห้องน้ำ คือในห้องเนี่ยเขาปิดไฟหมดแต่ว่าเขาเปิดไฟในห้องน้ำไว้มันก็จะมีแสงสลัวๆประมาณนึงนะฮะที่ที่เห็นภายในห้องได้อะเนาะ แล้วเขาบอกเนี่ยในระหว่างที่เขาตื่นแล้วกำลังจะเดินไปเข้าห้องน้ำเนี่ยอยู่ดีๆมันมีผู้หญิงคนหนึ่งพี่ป๋อง
อืม
ใส่ชุดสีเขียวเหมือนชุดคนไข้อะฮะเดินทะลุกำแพงห้องน้ำออกมาพี่ป๋อง
อืม
แล้วก็เดินผ่านหน้าเขาเนี่ยต่อหน้าต่อตาเดินผ่านแล้วก็เดินทะลุกำแพงทางทางด้านหลังทางด้านระเบียงแล้วหายไปกับตาเขาเนี่ย
อืม
พอเขาเห็นเนี่ยเขากรี๊ดเนี่ยอย่างที่ว่าเนี่ยกรี๊ดแล้วก็รีบเปิดประตูวิ่งออกมาแล้วก็มาร้องไห้อยู่หน้าห้องเนี่ยนะครับโอเคพอคุยกันปลอบใจอะไรเสร็จปุ๊บก็ก็เลยกลายเป็นว่าพี่เสียงกับเพื่อนเนี่ยต้องเข้าไปช่วยน้องเขาขนของ
อืม
ออกมาจากห้องแล้วก็ให้ย้ายไปอยู่ห้องอื่นชั่วคราวก่อนอย่างเงี้ยคือไม่กล้าอยู่ในห้องนี้อีกแล้วนะครับอันนี้ก็คือสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงแรมในโรงแรมนี้
อืม ครับ
ทีเนี้ยผมอันนี้ผมไม่ยืนยันนะครับพี่ป๋องแต่จากข้อมูลที่ไป
อืม
search มาเนี่ยผมเลยทราบว่าโรงแรมเนี่ยอดีตเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
โอ๊ย
แล้วมา renovate ทำเป็นโรงแรมครับ
ผมว่าผมเดาถูก ผมว่าผมเดาถูก
<laughs> ครับ
ครับ
ครับเรื่องทั้งหมดก็ประมาณนี้ครับพี่ป๋องครับ
เหรอครับ เออ แต่ที่นี่นะ พี่เอ คุณผู้ฟัง มันก็จะมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับสถานที่นี้นะ
ครับ
หลายครั้ง หลายครั้ง
ครับ
แล้วก็ข้อมูลนี้ผมว่ามันเป็นข้อมูลที่ ที่ปิดกันไม่ได้นะ คนท้อง คนท้องที่ คนท้องถิ่น หรือว่าคนที่อื่นก็รู้นะว่าโรง
ฮะ
โรงแรมเนี้ยในอดีตเนี่ยเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อน
ครับ
ผมว่าผม ผมว่า ผมว่า รู้ว่านั่นเป็นโรง โรงแรมอะไรอะ เออ ถ้า ถ้าบอกแบบนี้นะ
ครับ
คือถ้าบอกว่าเป็นโรงแรมหนึ่งในจังหวัดหนึ่งในภาคอีสาน
ครับ
แล้วแต่ก่อนเคยเป็นโรงพยาบาลมาก่อนเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่าผมน่าจะ คิดว่าน่าจะถูกต้อง เพราะล่าสุดเนี่ยผมก็มีโอกาสได้เพิ่งไปจังหวัดนี้ แล้วมีโอกาสได้ไปกินกาแฟร้านดังที่อยู่
อ่า
อยู่บริเวณนั้น ผมอะไปล่าสุดผมจำแทบไม่ได้เลย
ครับ
เพราะว่าผมไม่ได้ไปนานแล้วนะครับ
แต่พี่ป๋องไม่ได้ไม่ได้พักที่โรงแรมนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ได้พักครับ ผมพัก ผมพักอีกที่หนึ่ง ผมพักอีกที่หนึ่ง
น่าจะลองดูหน่อยครับ
ก็ ก็เคยลอง พี่ผมเคยลองแต่ก่อนเนี่ยผมจำได้ว่าตอนที่โรงแรมเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ฮือฮามากๆที่ว่ามีดาราศิลปินไปพักแล้วเจอเรื่องแปลกๆอะครับ
อ่า ครับ
อ่า หลังจากผมมีโอกาสได้ไปพักที่เนี่ย
อืม
แต่นานแล้วนะพี่เอ
ครับ
ผมอะต้องพักที่นี่ ผมจำชั้นไม่ได้ ผมต้องนอนกับน้องเตที่เป็นรุ่นน้องผมอะครับ ผมก็ยังเอากล้องอะตั้งไว้ในห้องแล้วผมก็ออกไปเที่ยวนะ
ครับ
ผมเอากล้องตั้งไว้นะ
ครับ
แล้วผมก็ออกไปเที่ยว ก็อยากรู้ว่าระหว่างที่ผมไม่อยู่เนี่ย ผมตั้งกล้องไว้มันจะมีอะไรที่มันไม่ ไม่ปกติหรือเปล่า แต่พอหลังจากกลับมาแล้วมาเช็คดูเทปไม่มีอะไรนะครับ
อืม
คือห้องผมไม่มีอะไรแล้วก็คืนนั้นก็
อืมอืม
ก็นอนแล้วก็ ก็หลับสบาย ไม่ได้รู้สึกมีอะไรมาเข้าฝันหรือมีอะไรที่มันไม่ปกติอะไรเงี้ย ผมก็เลยเข้าใจว่า ผมว่ามันเป็นแต่ละห้อง
ครับ
ไม่เหมือนกัน
อาจจะแล้วแต่แล้วแต่คนด้วยละมั้งครับ
ใช่ใช่ใช่
ครับ คนจะเจอก็เจออะฮะ <chuckles> คนไม่เจอก็ไม่เจอ
เออ คนจะเจอใช่ผมว่าคนจะเจอก็เจอคนจะไม่เจอยังไงก็ไม่เจออะ
ใช่ครับ
ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมยังพูดถึงเรื่องลิฟต์ว่าลิฟต์เนี่ยถ้าเป็นโรงพยาบาลเก่าแล้วมาทำเป็นโรงแรมอะลิฟต์มันจะเปิดทางด้านข้าง ทางด้านข้างจากซ้ายไปขวา
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดเป็นโรงแรมเลยที่เป็นโรงแรมจริงๆอ่ะลิฟต์มันจะเปิดจากจากตรงกลางและแยกซ้ายขวา
ฮะ ครับ
เออ ผมก็เข้าใจเพราะผมจะเข้าใจว่ายุคนึงอ่ะเหมือนเหมือนโรงพยาบาลเอ่อเหมือนอ่าเหมือนจะเจ๊งเหมือนจะอ่าไม่ประสบความสำเร็จแล้วก็ถูก renovate นะพี่เอล่ะ
ครับ
เปลี่ยนเป็นโรงแรมก็หลายที่นะ
ครับ
ก็หลายที่นะซึ่งนี่คือหนึ่งในนั้น
มีคนสงสัยว่าถ้าเกิดว่า
ครับ
อ่า เอาโรงพยาบาลเก่ามา renovate เป็นโรงแรมเนี่ย
ครับ อืม
แล้วห้องดับจิตอ่ะเขาจะใช้เป็นห้องอะไรครับ พี่ป๊อก
ให้ผมเดานะผมว่ามันก็มันก็ถูกถูกถูก
ครับ
renovate ให้เป็นห้องพักแหละครับ
โอ้โห
เอาผมเข้าใจอย่างนั้นนะผมผมผมเข้าใจอย่างนั้นเอออาจจะเป็นห้องพักแล้ว
<chuckles> ครับ อืม
connect ถึงกันได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ เออตัวพี่เอเคยไปที่นี่ไหมล่ะ
อืม ผมไม่เคยครับ ไม่เคยครับ
อ๋อพี่เอไม่เคยใช่ไหมนะครับแต่เอาจริงๆพี่ผมว่าถ้าไม่ไม่นับเรื่องเล่านะผมว่าใครไปถ้าไม่เท้าความถึงสถานที่นี้ก็ก็ไม่ดูไม่ออกนะ
ครับ ครับ
เออก็ดูไม่ออกก็ผมไปมาล่าสุดอย่างที่เล่าให้ฟังอ่ะตอนที่น้องบอกว่าพี่ป๋องตอนนี้พี่ป๋องรู้ไหมว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยผมบอกผมไม่รู้ผมจำไม่ได้จนเขาบอกว่าเป็นโรงแรมเนี่ยผมยังเฮ้ยนี่มันเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดนี้เลยจนผมจำไม่ได้คิดดูดิ
ครับ สวยครับสวย เพราะว่าน้องไอซ์เนี่ยส่งรูปให้ผมดู
ใช่
อ๋อ สวยสวยเลย
เออ
ครับ
แสแสดงว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่พี่เอเล่ามาเนี่ยจากประสบการณ์ของเพื่อนแล้วพอไปหาข้อมูลมาจากพี่ที่เขาเป็นคนที่เขียนไว้ใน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 โซเชียลเนาะ
ครับ
แสดงว่าโรงโรงโรงแรมนี้อดีตเคยเป็นโรงพยาบาลก่อนแสดงว่าสิ่งที่เขาเห็นก็คือคนไข้ที่เสียชีวิต
อ่า ที่บอกว่าเป็นผู้หญิงชุดเขียวเดินทะลุกำแพง
ครับ
อันนั้นน่าจะใช่
อืม เป็นคนไข้ที่ที่เสียชีวิตแล้วคนที่โดดลงมาล่ะ
ส่วน ส่วนคนที่โดดลงมาเนี่ยเหมือนว่า
ครับ
อันนี้คือก็ไม่ยืนยันอีกนะครับคือก็เขาว่ามากันแล้วกัน
อืม ครับ
ว่ามันเคยมีแขกมาพักที่โรงแรมเนี่ย เป็นเป็นแฟนกันผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
อืม ครับ
แล้วเขาทะเลาะกัน
อืม
แล้วก็ทะเลาะอีท่าไหนไม่รู้เขาพักห้อง
ครับ
หกศูนย์สี่
อืม
ข้างบน
ครับ
แล้วก็เหมือนว่าผู้หญิงโดดลงมาหรือถูกผู้ชายผลักลงมาก็ไม่รู้อะ
อืมครับ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราว เพราะนั้น
อืม
ที่เห็นผู้หญิงโดดลงมาเนี่ยน่าจะเป็นเหตุการณ์นี้ครับ
ครับ อืมทั้งหมดเป็นเรื่องเล่านึกว่าฟังนะผมต้องออกตัวพี่เอออกตัวก่อนนะนะครับนี่เป็นเรื่องเล่าที่ไปไปฟังมาแล้วก็มาเล่าจริงเท็จไม่รู้นะฮะเพราะช่วงนี้ผมต้องระวังตัวหน่อยพี่เอวันก่อนมีโทรศัพท์แปลกๆโทรมาบอกว่าเอ่อพูดถึงสถานที่หนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
ไม่รู้ว่าเป็นอพาร์ตเมนต์หรือเปล่าอยู่ที่จังหวัดหนึ่งก็แล้วกันนะฮะเหมือนประมาณว่าเรื่องเล่า
ครับ
มันน่าจะเป็นที่เดียวกับที่นี่แล้วคนก็ไปล่ำลือกันว่าอพาร์ตเมนต์นี้มีผีอะไรแบบเนี้ยผมก็บอกเฮ้ยผมก็เดี๋ยวก่อนนะในรายการผมเนี่ยผมพยายามจะบอกทุกครั้งว่าผมไม่เคยบอกชื่อสถานที่นะนะครับแล้วก็ชื่อตัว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 ละครเป็นชื่อสมมุตินะนะครับ
ครับ ใช่
เป็นชื่อสมมุตินะแล้วก็สถานที่ก็ไม่เคยระบุนะว่าชื่อนี้อยู่ตรงนั้นตรงนี้อย่างไรนะนะครับบางทีเราก็เสียวเหมือนกันว่าเฮ้ยหรือว่าเรื่องเราที่เราเล่ากันอยู่คุยกันอยู่เนี่ยมันไปพาดพิงสถานที่ไหนอย่างไรหรือเปล่านะนะครับฉะนั้นนี่คือเรื่องเล่าแล้วเป็นเรื่องเล่าที่บางทีมันปิดไม่ได้ว่าฟังวันนี้พี่เอก็ดีผมก็ดีลอง
ครับ <chuckles> ครับ
search สิครับลอง search คำว่าโรงแรมนี้นี่โรงแรมผีเรื่องเล่าโรงแรมผีมันจะมีขึ้นมาแทบทุกโรงแรมในประเทศไทยเลยนะ
<chuckles> ใช่ครับ
จริงมันจะมีจัด ranking จัดอันดับอะไรไว้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะซึ่งสมัยก่อนนะพี่เอตอนที่เราจัดรายการตอนที่เป็นสมายช็อกอะครับตอนนั้นผมว่ามันโซเชียลมันยังไม่มันยังไม่ไม่ไม่มาเนอะ
ครับ อืม ครับ ใช่ครับ
แต่พอตอนที่พอมีโซเชียลแล้วอะครับเราอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยมันขึ้นมาหมดเลยนะ
โอ้โฮ แล้วนักสืบ Social นี่เก่งมาก <chuckles>
โอ้โห แล้วเดี๋ยวนี้นะยุคนั้นยังปิดนะยุคนี้บางทีไม่ปิดเลยนะบอกชื่อสถานที่โรงแรมอพาร์ตเมนต์ที่พักแบบนี้เลยนะ
ครับ ครับ
เออนะครับอ่ะก็ต้องระมัดระวังนะครับนี่คือเราทั้งหมดพี่เอนะครับเรื่องของห้าศูนย์สี่
ครับ ครับผม
โรงแรมผีนะครับ
ครับพี่ป๋องครับ
อ่ะผ่านเรื่องของห้าศูนย์สี่โรงแรมผีไปนะฮะขอบพระคุณพี่เอด้วยเราคุยกันหน่อยนะฮะเรื่องของฟาร์มแมวนะครับเป็นยังไงบ้างเล่าให้ผมฟังหน่อยซิว่าตอนนี้แมวหานน้ำเนี่ยเป็นยังไงครับ
ครับผม <chuckles> ก็ขออนุญาต อ่า ประชาสัมพันธ์นะครับสำหรับเพื่อนๆ
ครับ
แฟนๆ The Shock นะครับ
อือฮึ
ที่บ้านผมจะทำฟาร์มแมวนะฮะ
ครับ
อ่า เป็นแมว เป็นแมวน่ารักน่ารักเนี่ย มีหลายพันธุ์ครับมี British Shorthair
อืม ครับ อือฮึ
มีแมวขาสั้น
ครับ
มี American Shorthair Scottish Fold วิเชียรมาศอะไรพวกเนี้ยคือมีหลากหลายสายพันธุ์
อืม ครับ ครับ
ตอนนี้มีน้องแมวที่คลอดใหม่อยู่สองคอกครับ
อือฮึ ครับ
พี่ป๋อง
อือฮึ
อ่า คอกละสี่ตัว
จ้ะ
ก็เป็นแมวขาสั้นบ้าง ขาปกติบ้างเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อ่า ทั้งสองคอกเนี้ยจะพร้อมย้ายบ้านได้ประมาณสิ้นเดือนนี้
อืม ครับ
นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้
อือฮึ
น้องไปเป็นเจ้านายที่บ้านเนี่ยนะครับก็ลองเข้าไปดูในเพจ
ครับ
ชื่อเพจแมวหานน้ำนะครับ
อื ม
แมวแล้วก็หานสะกดด้วยนอนหนูนะครับ
ครับ
หอหีบสระนอนหนูหานแล้วก็น้ำ
อือฮึ
ก็ถ้าสนใจน้องตัวไหนก็ลองทักไปในในทางแชทของเพจแล้วกันครับ
ครับอือฮึ
แล้วก็บอกว่ามาจาก The Shock เดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษครับพี่ป๋องครับ
ได้เลยครับสะกดตามนี้เลยนะทุกท่านนะแมวหานน้ำสระแอมอม้าวอแหวนหออ่ะหอหอหีบนะฮะสระอานอหนูแล้วก็น้ำตรงตามตรงตามคำเลยนะแมวหานน้ำนะคนไหนที่อยากจะได้น้องแมวไปเลี้ยงไว้นะฮะแล้วเมื่อเลี้ยงน้องแมวแล้วเนี่ยผมฝากอาหารน้องแมวไว้ด้วยครับ
ครับ ครับ
Catty Pro Plus ครับ <laughs> นี่เป็นไง
โอ้
Catty Pro Plus นี่นะฮะอาหารของน้องแมวด้วยเหมือนกันนะฉะนั้นคนนี้คือคือต้องบอกตอนนี้คนนิยมเลี้ยงน้องหมาน้องแมวเยอะมากนะพี่เอนะนะครับเฉพาะในออฟฟิศผมเนี่ยมีทั้งพี่โก้นี่เลี้ยงน้องเลี้ยงน้องหมา
แจ๋วเลย ครับ ครับ ใช่ครับ
นะป้าออสนี่เลี้ยงน้องแมวนะท่านผู้การมาสเตอร์เคเลี้ยงน้องแมวนะครับ
<chuckles> ครับ ครับ
เนี่ยเขาก็จะมีเลี้ยงน้องหมาน้องแมวกันคนไหนอยากได้น้องแมวนะตรงตามที่พี่เอบอกเลยนะลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ
ครับผม
ที่แมวหานน้ำขอบพระคุณครับพี่เอ
ขอบคุณครับพี่ป๋องครับ
ขอบพระคุณด้วยความคิดถึงนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะครับขอบคุณครับ
เช่นกินเช่นเดียวกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ